สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราเริ่มต้นเช้าวันใหม่ที่เยอรมันนะคะ หลังจากที่เราเดินทางภายในตอนกลางคืนค่ะ มาเช้าที่เยอรมันพวกเราก็ตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันค่ะ เริ่มต้นการทำงาน
Anything
วันนี้พระอาทิตย์ส่องแสงแรงมากค่ะ แต่ว่าอากาศหนาวมากๆเช่นเดียวกันนะคะ หนาวจนเกิดเป็นไอน้ำเหมือนพวกเราอยู่ในตู้เย็นเลยละค่ะ ก็ตื่นมาเช็ดกระจกกันแต่เช้าล้างหน้าแปรงฟันเริ่มต้นการทำงาน แต่วันนี้ดีมากเลยนะคะ นอกจากฝนจะไม่ตกแล้ว พวกเรายังไม่ต้องอุ่นอาหารด้วย เพราะว่า
Corner is a bit
เรามีอาหารจากเมื่อวานค่ะ ของคนที่ขายของนะคะ แคชเชียร์ในปั๊มน้ำมันค่ะ ให้อาหารเรามาเยอะมาก เราก็เลยได้ลองอาหารใหม่ๆนะคะ ต่อจากนี้โปก็จะรู้แล้วว่าโปชอบอะไร เพราะว่าการบอกชื่ออาหารนะคะ โปก็ไม่รู้จักหรอก มันต้องลองกินว่าชอบอะไร แล้วก็จำไว้ว่าของที่เราชอบกินเป็นแบบนี้นะ คือโปไม่ชอบกิน
Work
ขนมปังใช่ไหม แต่ว่ามันมีแป้งแบบหนึ่งอะที่ห่ออาหารเป็นโลโลเหมือนกัน อร่อยมาก ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสโปจะซื้อหลายๆรสชาติ แล้วก็เอามารีวิวบอกเพื่อนๆนะคะ ว่ามีแบบไหนบ้าง และแน่นอนว่าลูกค้าของปั๊มน้ำมันที่มาซื้ออาหารทานในวันนี้ก็จะได้รับประทานอาหารสดใหม่ค่ะ
But he's not eating the same
เพราะว่าของเก่า ของเมื่อวานกลายเป็นของพวกเรากันหมดแล้ว
type of sandwich, eh?
ดีใจด้วยนะคะกับคุณลูกค้าทุกท่านที่มาทานอาหารวันจันทร์
Truck coming back.
ในปั๊มน้ำมันแบบนี้ อาหารเพิ่งเข้ามาวันนี้เองเลยค่ะ
Okay.
วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะที่โปรมาทำงานบนรถบรรทุกคันนี้เพื่อเก็บความทรงจำดีๆนะคะ รถบรรทุกคันนี้เป็นทั้งบ้านเป็นทั้งเพื่อนแล้วก็เป็น Security ค่ะ รักษาความปลอดภัยให้กับพวกเรา แต่ว่ารถบรรทุกคันนี้ก็มีการเกษียณอายุเหมือนกันค่ะ เกษียณอายุที่ว่าก็คือน้องจะถูกย้ายไปทำงานที่อื่นที่สบายขึ้นนะคะ อาจจะเป็นบริษัทเดิมหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่า ก็คือไม่ได้วิ่งทางไกลไม่ได้ทำงานหนักเหมือนเดิมแล้ว และเราก็จะมาสร้างความทรงจำดีๆ เพื่อเก็บบันทึกไว้นะคะ เพราะว่าเจฟเศร้ามากค่ะทำงานอยู่บนรถ กินนอนอยู่บนรถ เป็นเวลาที่นานมาก เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองค่ะ แต่ว่าก็ต้องบอกลากันแล้ว เพราะว่าถึงเวลาแล้วค่ะ ที่จะต้องแยกย้ายกันไปนะคะ เดิมทีรถบรรทุกที่เกษียณอายุแล้วจะถูกขายต่อนะคะ ก็คือขายไปในต่างประเทศ หรืออาจถูกแยกชิ้นส่วนค่ะ แต่ว่ารถคันนี้ยังดีมากๆ และถูก built-in มาอย่างครบถ้วนนะคะ ยังใช้งานได้ปกติสุดๆเลย และเจฟเป็นคน list เองกับมือนะคะ ว่าอยาก built-in อะไรบ้าง นั่นแหละเราก็เลยไม่อยากส่งต่อและเป็นเหตุผลที่เจฟเศร้ามากๆ เพราะว่าเหมือนเป็นบ้านแล้วก็ built-in มากับตัวเอง แล้วก็เติบโตหน้าที่การงานมากับรถบรรทุกคันนี้ค่ะ เป็นเหตุผลที่เราไม่อยากจะได้รถบรรทุกคันใหม่ แต่ว่าอายุขัยของรถก็เยอะแล้ว เราก็เลยต้องตัดสินใจค่ะ เพื่อที่จะมีรถบรรทุกคันใหม่ เพราะว่าครอบครัวเราใหญ่ขึ้นนะ คะ
You go to office.
การใช้สอย พื้นที่ข้างในก็เลยแคบลงค่ะ
We stay here.
เพราะว่าจากที่โปร backpack แล้วก็กระเป๋าของเจฟรวมกันแล้วนะคะ
No smell.
ก็คือแทบจะเต็มรถบรรทุกแล้วค่ะ เราก็เลยต้องการรถที่ใหญ่ขึ้นและรถคันนี้เราก็ไม่อยากส่งต่อไปในต่างประเทศนะคะ เราก็เลยยังจะส่งต่อให้กับคนใหม่ใช้งานต่อไป แต่ว่ายังอยู่ในประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ และพวกเราก็มีความหวังเล็กๆว่า ในเวลาที่เราออกไปทำงานบนท้องถนนนั้น อาจจะได้ขับรถสวนกันกับรถบรรทุกคันเดิม คงเป็นอะไรที่คิดถึงมากๆเลยล่ะ ค่ะ
How you feel, Charlie?
สำหรับชาลีน้อยลูกชายของโปรวันนี้ก็เลยได้เป็นวันแรกค่ะ ที่ได้ออกมาทำงานกับพวกเรา และก็เป็นวันสุดท้ายค่ะ ที่จะได้อยู่บนรถบรรทุกคันนี้
Small family in the big
วันนี้นะคะ พวกเรามีงานแค่2ที่ค่ะ แล้วก็เราก็จะกลับบ้านกันแล้ว เราก็ จะบอกลารถบรรทุกและเก็บความทรงจำดีๆ
Nothing happened. All good.
แบบนี้เอาไว้ค่ะกับพวกเรา3คนนะคะ
Yes. Very good.
โปร เจฟแล้วก็
We have very special
ชาลีค่ะ
Go in big truck. Sleep in big truck. Eat in big truck. Yes. Come. Very chill. Chilling. Yes. Okay.
Go to the next one.
How far next one?
I think about 1 hour or something.
You don't have to call.
Yeah.
Huh?
You
Okay.
get put in top.
What do you like?
Yeah.
Irresponsible
Irresponsible driver. Right. Right.
เป็นไงคะทุกคนลูกชายโปรสามารถทานอาหารในขณะที่รถวิ่งได้ ยังไม่เท่เพียงแค่เท่านี้นะคะ ชาลียังสามารถเข้าห้องน้ำในขณะที่รถวิ่งได้ด้วยค่ะ เข้ากระบะทรายที่เราเตรียมไว้ให้ แต่ว่าน้องยังไม่อึเลยค่ะทั้งวัน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่พวกเราลุ้นกันสุดๆเลย เพราะว่ารถบรรทุกมันเป็นอะไรที่เป็นคล้ายๆกับกล่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ แล้วก็อยู่ร่วมกัน3คน ถ้าชาลีอึก็คือคงจะเหม็นมาก พวกเราก็เลยซื้อทรายแมวกลิ่นของลาเวนเดอร์ค่ะ เพื่อที่จะมาดับกลิ่น วันนี้เจฟเจอหน้าชาลีเมื่อไหร่เปิดประตูออกมาก็ถามชาลีเข้าห้องน้ำหรือยัง ชาลีเข้าห้องน้ำหรือยัง ถาม1วันเป็นสิบสิบรอบเลยล่ะค่ะ
นอน ผมไปซื้อของ ผมไปดูหนัง
Ik ga naar de winkel.
Ik ga slapen.
Ik ga naar bed.
แม้ว่าวันนี้จะเป็นวันที่งานไม่ได้เยอะมากค่ะ
Good.
แต่เราก็ยังคงทำงานด้วยความเร่งรีบนะคะ ทานอาหารบนรถบรรทุกแล้วก็รีบไปให้ทันโกดังค่ะ เพราะว่าโกดังต่างๆนั้นก็จะมีเวลาเปิดปิดของเขานะคะ ซึ่งช่วงนี้หน้าหนาวด้วยแล้ว ยิ่งถ้าวันไหนฝนตกด้วยแล้วก็พระอาทิตย์ก็จะโบกมือลาเร็วมากเลยล่ะค่ะ
Charlie. Hello. How are you? Still alive. <laughs>
Sleepy face. Your eyes. What's wrong your eyes? <laughs> You look like.
<laughs> Yes, him face is funny. Him thinking, ah, this when <laughs> we will back home. This is my home. When stop, this is my home, but still not.
Not yet. We load boxes like this for 4 hours. 4 hours. Like this. Put it next to the container.
Ooh,
Put
open lot.
on the floor and then
ดูๆไปแล้วพวกเราก็เป็นเพียงแค่ครอบครัวของคนขับรถบรรทุก
Where is it? Where?
ซึ่งไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยนะคะในหนึ่งวัน ชาลีก็เลี้ยงง่ายมากๆ ซึ่งเราคิดไว้นะคะ คงมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นในรถบรรทุกแต่ก็ไม่เลยค่ะ ชาลีก็กิน นอน ส่วนเจฟนั้นก็ใช้ชีวิตราวกับเป็นไซบีเรียฮัสกี้เพราะว่ามี energy ตลอดทั้งวัน การติดรถบรรทุกมาของโปรนั้นเป็นอะไรที่สบายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าโปรแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยการที่โปรไม่ค่อยได้ทำอะไรก็เลยไม่ค่อยจะมีเรื่องเล่ามาอัปเดตเพื่อนๆนะคะ
ซึ่ง
ชีวิตพวกเราเป็นไปด้วยความเรียบง่ายค่ะ ไม่ค่อยมีปัญหา การออกมาใช้ชีวิตของโปรก็เลยเป็นเพียงแค่การออกมาบันทึกความทรงจำดีๆ ที่มีร่วมกันภายในครอบครัว ครอบครัวรถบรรทุกที่มีเจฟและโปร เราเริ่มต้นความรักกันที่นี่ค่ะ อาจจะฟังดูแปลกๆสักหน่อยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม แต่ว่าโปรกับเจฟพบกันในเว็บไซต์เดทค่ะ และครั้งแรกที่เราเจอกันก็คือบนรถบรรทุกค่ะ เป็นการวิดีโอคอลสุ่มนะคะ และเจฟขับรถอยู่
Okay,
โปรบอกเจฟว่า
China.
อืม
มันอันตรายนะ อย่าขับรถไปด้วยแล้วก็วิดีโอคอลไปด้วย โปรก็เลยอยู่ เป็นเพื่อนเจฟบอกว่าฉันจะไปส่งคุณ
About the braking system is not good and
คุณจะไปไหน ฉันจะไปด้วยแล้วก็รอดูว่าคุณปลอดภัยดีไหม
อืม
อันจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้ก็2 ปีแล้วนะคะ
We are very big, big more than Jeff, Charlie.
Eh?
Very tall. I talk with Charlie. We are very tall more than Jeff เลยนะ
Go to the toilet. Pee pee.
No, definitely eat and drink.
You drink too?
Yes.
Alright, that's good. Now you go poop.
No.
When you come home, you will poop for 2 days.
<laughs> Him not eat too much today. Him sleep longer.
Oh, what's that? Mm.
Scary, scary. Heartbeat.
You hear sound, you know, like.
No, not heartbeat.
You go on the other side of
Okay.
จากตอนแรกก็มีแค่เจฟนะคะ เพียงแค่คนเดียวอยู่บนรถบรรทุก แล้วก็มีต้นกระถิน มีโปร และสุดท้ายแล้วก็มีชาลีค่ะ พวกเราอาศัยอยู่ด้วยกันบนรถบรรทุกคันเล็กๆ แล้วก็ไปทุกๆที่ด้วยกัน ทำงานด้วยกัน นอนอยู่ที่นี่ด้วยกัน กินอยู่ที่นี่ พวกเรามีความทรงจำดีๆมากมายค่ะ โปรรับรู้ได้ตั้งแต่วันแรกที่คุยกันเลยค่ะ ว่ารถบรรทุกคันนี้เป็นเหมือนคู่หูของเจฟ และแน่นอนว่ารถบรรทุกคันนี้จะเป็นความทรงจำดีๆของเราทั้งสองคนตลอดไปเลย
You don't go to the toilet all day.
Yeah, but I need go to toilet, Jeff.
You do see she needs to go two times a day, and then I will find one. Let me see.
Okay, thank you so much.
Charlie, it's not normal. Your bladder is full. Not too much hot though. Like me home.
So do not finish, right? <laughs> Eat first. You like it?
Yes.
Next time buy this noodle, okay, very easy to cooking and
Yeah, this is Thai noodle. Thai brand from Albert Heijn. Eet smakelijk. Yummy, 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 yummy. อร่อยจริงๆ That horse. Hey, be nice. No.